สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่มอนมาวัด
โอ้ย ปลา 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 ปลาแล้วอะ
ในวัดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายหลายเนาะ วันที่ 11 มื้อนี้ 15 ค่ำแม่นบ่พี่น้อง วัดนี้สวยสวยตรงที่ว่าอันแม่มอนอยู่นี่สิสวยที่สุดเด้อพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเราก็ทำกัน มือกล้องเลย
บัดนี้แม่มอนก็จะไปอันนั้นก่อนเด้อพี่น้อง ไปอธิษฐานรอบโบสถ์เด้อพี่น้องมื้อนี้
โก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ หันทะ มะยัง เมเกสโร ธัมโม ทุกขัสสะ ฆาตา จะ วิธาตา จะ สะรีรัญจีวิตัญจิตัง วันทันโตหัง จะริสสามิ ธัมมัสสิ เม สะระณัง อัญญัง สัจจะวัชเชนะ
อะไร ว่าเขาใหญ่อะดู โอ้ย อยากโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ โอ้
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
วัดท่ามะกอกนะคะพี่น้อง มื้อนี้วันพระใหญ่ คนก็หลายหลายเนาะ ก็จะมาอธิษฐาน มาอธิษฐานวัดท่ามะกอก รอบโบสถ์นะคะพี่น้อง เทิงแม่ชีแน่ แล้วก็พระเพิ่นอยู่ข้างบน อันนี้ก็จะรอบ ไปตีรอบเบิ่งทางหน้าเด้อพี่น้อง วัดนี้สวยสวยเด้อพี่น้องเอ้ย สวยงามที่สุดนี่เด้ แม่มอนย่างไวไปบ่พี่น้อง เพราะว่าแม่มอนถือเอาเด้อพี่น้องเด้อ สวยที่สุดนะ สวยที่สุดเลยวัดนี้ เพราะว่ามื้อนี้แม่มอนมาธุระนะ แม่มอนมาธุระพาลูกสาว มื้อนี้มื้อสันวันดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้มื้อสันวันดี แม่มอนก็จะพาลูกสาวแม่มอนมาบวช มาบวชวัดนี้นะคะพี่น้อง แม่มอนก็สิพาลูกสาวแม่มอนมาบวชได้วัดนี้ มื้อนี้คือถือว่ามื้อสันวันดีเด้อพี่น้อง มื้อสันวันดี มื้อนี้วันที่ 11 15 ค่ำแล้วพี่น้อง รถหลายหลาย คันแน่วันพระแหละ หลายแต่ได้คนนะ มื้อนี้วันพระพี่น้อง คนหลายคักหลายแน่ รถตู้จอด บ่ให้เว้ามื้อนี้ค่ะ เบิดมื้อเลยแหละ
แล้วร้านที่เราจอดไปอะ ไม่มีอ่ะ เขาไม่ขาย ร้านที่เราไปจอดไม่มีอ่ะ
ขอให้เป็นมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อันนี้รอบโบสถ์เด้อพี่น้อง อยู่ข้างนอก
ง่ายนะ
อันนี้คือกุฏิอยู่
ทำความสะอาดได้นี่ที่แรก
คือห้องที่ลูกสาวเพิ่นสิบวช เพิ่นมาอยู่วัดนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้กุฏิเพิ่นอยู่
สวัสดีครับ
ฮาโซ่ทำไงครับ อ๋อ มื้อนี้มา มื้อสันวันดี แม่มอนพาลูกสาวมาบวช แล้วก็มาเบิ่งกุฏิบ่อนอยู่บ่อนเซาของเพิ่นคืออยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่กุฏิของเพิ่นพักผ่อน เวลาไปสวดมนต์ตอนกลางคืนเสร็จเพิ่นก็จะเข้ามานอนอยู่ตรงนี้ สะอาดสะเอิ้นพี่น้อง โอ้ย ง่าย
น่าอยู่
ง่าย เออ น่าอยู่ นี่สบายสบาย พัดหลอกพัดลมยังมี ทอแต่บ่มีแอร์ เออ นี่ดิ
แค่พัดลมก็หรูแล้ว
เอ้ย น่าอยู่ น่าอยู่ น่าอยู่พี่น้อง นี่บริเวณนี่น่าอยู่ เฮือนแม่ชีเพิ่น เฮือนแม่ชีของลูกสาวแม่มอนเพิ่นมาอยู่นี่ละจ้ะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ 6 นาทีแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย